บัดนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบสาม ที่ข้าพเจ้านางกมลพัฒน์มาลัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจาตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีการณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ยานิธาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวภูตาสุมนาภวันตุ อโถปิสกัจจสุนันตะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพ เมตังกโรธรรมนุสยาปชายทิวาจรัตโตจหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรคถาอัปปมัตตา ยังกินจีวิตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโมสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยยาสุขตตสาสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธรรมเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหาลัทธามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยถินทขีโลปัทวิงสิโตสยา จตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิทัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกิจาปิเตโหนติภุสัมปมัตตา นเตภวังอัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวัสสะทัสนสัมปทายตยสุธัมมาชหิตาภวันติ สกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตันจะสีลัพพตังวาปิยถาติกิจิ จตูหปาเยหิจวิปมุตโตชะจาพิฐานานิอทัพโพกาตุง อิทัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กิจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวา อัทโพโสตัสสะปฏิชะทาทายะอัทภตาทิฏฐปทัสสาวุตตา อิทัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนปคุมเพยถาพุสิตักเคคิมหานามาเสปทมัสมิงคิมเหตถูปมังธรรมวรังอเทสยินิพานาคามิง ปรมังหิตายะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโร อนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิง เตขีนาพีชาอวิรุณหิฉันทานิ นิพพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง พุทธังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุ สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏตันติอายุวโนสุขังพะรัง เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา คะยายัง วิหะระติ คะยาสีเส สัทธิง ภิกขุสหัสเสนะ ตัตตะระโข ภะคะวา ภิกขูอามันเตสิสัพพัง ภิกขเวอาทิตัง กิญจะ ภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุง ภิกขเวอาทิตัง รูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิโสตังอาทิตังสาธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปาจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิชิวหาอาทิตารสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิกายโยอาทิโตโผฏฐัพพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิมโนอาทิโต ธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตัง อาทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติโสตัสมิงปินิพินทติสาเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติคานัสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานวิญญาเนปินิพินทติ คานสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติชิวหายปินิพินทติระเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติกายสมิงปินิพินทติโพธพเพสุปินิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติมนัสมิงปินิพินทติธัมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติ มโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาตีติอิธมโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจะปนเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปตะเน มิคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขู อามันมาเตสิ รูปัง ภิกขเว นัตตา รูปัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสนยิทัง รูปัง อาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเวรูปังอนัตตา ตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจรพติรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาตัตตาเวทนาจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติยัสมาจะโค ภิกขเวเวทนานัตตา ตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจรพติเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญานัตตาสัญญาจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพตจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสมาจะโค ภิกขเว สัญญานัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจรพติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขารานัตตาสังขาราจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงละเพตจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติยัสมาจะโค ภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจรพติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยัสมาจะโค ภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจรพติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัญญถาภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติ อนิจจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปาสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวเวทนานิจจาวา อนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอาชตังวาพหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวา สัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตทัพพังยากาจีเวทนาตีตานาคตปัจจุปันนาอาชตาวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตทัพพังยากาจีสัญญาตีตานาคตปัจจุปันนาอาชตาวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตทัพพังเยเกจิสังขาราตีตานาคตปัจจุปันนาอาชตาวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตทัพพังยังกินจีวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอาชตังวา พหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตทัพพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาตีติอิธมโวจาภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขูนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ